คุณเคยคิดไหมว่าเพียงแค่การเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อกลางดึกธรรมดาดาอาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคนคนหนึ่งไปตลอดกาลศาสตราจารย์ชาวเยอรมันไม่เคยคาดคิดเลยว่าตีสามในประเทศไทยจะทำให้เขาตกตะลึงจนพูดไม่ออก และสิ่งที่เขาได้เจอในค่ำคืนนั้นได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันลืมตีสามที่กรุงเทพอถนนยังคงเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟจากเสาไฟส่องแสงสลัดวาวาแต่ในความมืดนั้นกลับมีสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดสายตาของศาสตราจารย์ชาวเยอรมันทันที เขาเดินออกมาจากโรงแรมเล็กๆหลังจากนอนไม่หลับและอยากหาน้ำดื่มสักขวดเมื่อก้าวไปไม่กี่ก้าวเขากลับได้พบกับร้านสะดวกซื้อที่ยังคงเปิดไฟสว่างไสวเหมือนตอนกลางวันเขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองในประเทศบ้านเกิดของเขาเยอรมนีหลังจากเวลาสี่ทุ่มทุกอย่างแทบจะปิดเงียบร้านค้าไม่มีใครเปิดแต่ที่นี่ประเทศไทยร้านสะดวกซื้อกลับเปิดประตูต้อนรับตลอดเวลาศาสตราจารย์ก้าวเข้าไปข้างในรู้สึกเหมือนตัวเองได้หลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งชั้นวางสินค้ามีทั้งขนมเครื่องดื่มร้อนเย็นอาหารปรุงสุกใหม่ๆไปจนถึงของใช้ประจำวันทุกอย่างถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบพนักงานหนุ่มสาวยังยิ้มทักทายด้วยความสุภาพราวกับว่านี่ไม่ใช่ช่วงเวลาตีสามแต่เป็นเวลาปกติศาสตราจารย์เดินหยิบกาแฟกระป๋องและแซนด์วิชเขาสังเกตว่ามีลูกค้าคนไทยบางคนก็เข้ามาซื้อของเหมือนกันบ้างใส่ชุดนักศึกษาบ้างใส่ชุดพนักงานโรงงานที่เพิ่งเลิกงานทุกคนดูไม่รู้สึกแปลกใจเลยที่ร้านยังเปิดความคิดหนึ่งแล่นเข้ามาในหัวของเขาทันทีนี่แหละคือเสน่ห์ของประเทศไทยประเทศที่ไม่เคยหลับไหลร้านสะดวกซื้อไม่ใช่แค่ที่ขายของแต่กลายเป็นศูนย์กลางของชีวิตผู้คนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงศาสตราจารย์ยืนอยู่ตรงนั้นนานกว่าที่คิดมองดูทุกสิ่งด้วยความทึ่งเขารู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของคนไทยพลังที่แตกต่างจากบ้านเกิดของเขาอย่างสิ้นเชิงเขาเริ่มลองชิมกาแฟกระป๋องแล้วก็ยิ้มออกมาเล็กน้อยรสชาติเข้มข้นกว่าที่คิดไว้ขณะที่แซนด์วิชอุ่นร้อนจากไมโครเวฟก็ทำให้รู้สึกเหมือนได้กินอาหารเช้าทั้งๆที่ยังเป็นกลางดึกเขาหันไปมองพนักงานที่กำลังจัดเรียงสินค้าอย่างตั้งใจพนักงานคนนั้นยกมือไหว้อย่างสุภาพเมื่อสายตาประสานกันเขารู้สึกอบอุ่นในใจอย่างบอกไม่ถูกเขาเดินสำรวจไปทั่วร้านแผงหนังสือมีแมกกาซีนภาษาไทยที่อ่านไม่ออกแต่ก็ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นที่ได้เห็นวัฒนธรรมอีกแบบเขาเห็นตู้ขายบัตรเติมเงินสำหรับโทรศัพท์มือถือเห็นมุ้งขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากมายหลายรสจนตัดสินใจไม่ถูกเขาเริ่มคิดว่าถ้าคนไทยอยู่ได้ด้วยสิ่งเหล่านี้คงเพราะความสะดวกสบายที่หาไม่ได้ในยุโรปเมื่อเขาจ่ายเงินเสร็จพนักงานยิ้มและพูดคำว่าขอบคุณค่ะด้วยน้ำเสียงจริงใจเขารู้สึกเหมือนกำลังได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นแม้จะเป็นเพียงลูกค้าคนหนึ่งที่แวะมาในยามดึกศาสตราจารย์เดินออกจากร้านพร้อมพร้อมถุงพลาสติกในมือแสงไฟจากร้านยังคงส่องสว่างอยู่ด้านหลังเขาหันไปมองอีกครั้งและถอนหายใจยาวด้วยความรู้สึกแปลกใหม่เขาเดินกลับไปตามถนนที่ยังคงเงียบสงัดแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความคิดมากมายเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมผู้คนถึงบอกว่าเมืองไทยไม่เคยหลับไหลที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่ประเทศที่มีวัฒนธรรมงดงามและอาหารอร่อยแต่ยังเต็มไปด้วยพลังชีวิตที่พร้อมพร้อมต้อนรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเวลาใดของวันเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดมิดแล้วก็ยิ้มออกมา เขารู้สึกเหมือนได้เรียนรู้บทเรียนใหม่จากสิ่งเล็กๆที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่เขาจะไม่มีวันลืมรุ่งเช้าวันถัดมาเสียงนกร้องดังขึ้น พร้อมพร้อมกับแสงแดดอุ่นที่ลอดผ่านผ้าม่าน ศาสตราจารย์ชาวเยอรมันตื่นขึ้นมาพร้อมพร้อมกับความรู้สึกสดชื่น แต่ในหัวของเขายังวนเวียนอยู่กับภาพร้านสะดวกซื้อเมื่อคืนที่ผ่านมา เขาคิดไม่ออกเลยว่าทำไมภาพง่ายๆอย่างคนไทยเข้าร้านตอนตีสามถึงทำให้เขาอยากทำความเข้าใจวัฒนธรรมนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นหลังจากรับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมเสร็จเขาตัดสินใจออกไปเดินสำรวจเมืองอีกครั้ง วันนี้เขาเลือกที่จะไม่เดินตามเส้นทางท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมักจะไปเขาอยากเห็นชีวิตจริงของคนไทยมากกว่า เขาเดินผ่านตลาดสดที่เต็มไปด้วยเสียงผู้คนเสียงแม่ค้าตะโกนขายผักผลไม้และอาหารพื้นบ้าน กลิ่นหอมของแกงเผ็ดลอยมาตามลมจนเขารู้สึกหิวทั้งๆที่เพิ่งกินข้าวมาไม่นานเขาแอบยืนดูแม่ค้าคนหนึ่งที่กำลังยื่นถุงแกงให้ลูกค้าอย่างคล่องแคล่ว ข้างๆกันมีร้านขายข้าวเหนียวหมูปิ้งที่ควันจากเตาถ่านลอยขึ้นมา แต่จมูกเขาอดไม่ได้ที่จะลองซื้อหนึ่งชุด แม้จะยังไม่เข้าใจวิธีกินมากนัก แต่เมื่อกัดคำแรกเขาก็รู้ทันทีว่าความเรียบง่ายนี่แหละคือเสน่ห์ที่แท้จริงของอาหารไทยระหว่างที่เขากำลังเดินผ่านตลาดเขาสังเกตเห็นป้ายของร้านสะดวกซื้ออีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกล แม้เวลาจะเป็นช่วงสายแต่ร้านก็ยังคงมีผู้คนเข้าออกไม่ขาดสายเขายิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว และเริ่มเข้าใจแล้วว่าร้านเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงที่ซื้อของ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผู้คนจริงๆ เขาเดินเข้าไปในร้านนั้นอีกครั้งคราวนี้เขาพยายามสังเกตให้ละเอียดกว่าเดิม มุมเล็กๆที่มีไมโครเวฟให้ลูกค้าอุ่นอาหารตู้กาแฟที่ลูกค้าสามารถกดได้เองแม้แต่โต๊ะเล็กๆ ที่ตั้งไว้ให้คนนั่งกินอย่างเร่งรีบทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายของผู้คนไม่ว่าจะเป็นนักเรียน คนทำงานหรือแม้กระทั่งนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเขาเขายืนคิดในใจว่าหากสิ่งนี้เกิดขึ้นในบ้านเกิดของเขามันคงเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนยุโรปไปมาก เพราะในเยอรมนีความเงียบสงบหลังร้านค้าปิดเป็นสิ่งปกติ แต่ที่นี่ประเทศไทยความมีชีวิตชีวา ยังคงดำเนินต่อแม้ในยามค่ำคืนเมื่อเขาออกจากร้านสะดวกซื้ออีกครั้งแสงแดดแรงขึ้น จนทำให้เขาต้องหยีตา เขายกกล้องถ่ายรูปขึ้นมาแล้วกดชัตเตอร์เก็บภาพร้านไว้เขาไม่ได้ถ่ายเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่เพื่อเก็บไว้เป็นเครื่องเตือนใจว่าบทเรียนสำคัญบางครั้งอาจไม่ได้อยู่ในตำราหรือห้องเรียน แต่อยู่ในช่วงเวลาธรรมดาที่เราคาดไม่ถึงขณะเดินกลับโรงแรมเขารู้สึกได้ถึงแรงบันดาลใจบางอย่าง เขาอยากเขียนบันทึกการเดินทางครั้งนี้ลงในสมุดอยากเล่าให้นักเรียนของเขาฟังว่าประสบการณ์จริงคือห้องเรียนที่ดีที่สุดหลายวันผ่านไปศาสตราจารย์ชาวเยอรมันใช้เวลาอยู่ในประเทศไทยมากกว่าที่ตั้งใจไว้ ตอนแรกเขาคิดว่าจะมาพักผ่อนเพียงไม่กี่วัน แต่ประสบการณ์เล็กๆที่ได้เจอในร้านสะดวกซื้อตอนตีสามกลับทำให้เขาเริ่มมองเห็นประเทศไทยในมุมใหม่ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นเขามักจะออกไปเดินสำรวจย่านต่างๆของเมืองบางวันก็ไปวัดบางวันก็ไปตลาด หรือไม่ก็แค่เดินเล่นไปตามถนนเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในตรอกซอยเขาสังเกตเห็นว่าคนไทยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แม้จะมีรถติดหรืออากาศร้อนแต่ผู้คนก็ดูไม่เร่งรีบจนเกินไปทุกที่ที่เขาไปมักจะเจอร้านสะดวกซื้อกระจายอยู่เหมือนเส้นเลือดฝอยของเมือง ไม่ว่าจะใกล้มหาวิทยาลัยใกล้โรงงานหรือแม้แต่แถวหมู่บ้านเล็กๆพวกมันเป็นเหมือนสถานที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันคืนหนึ่งเขานั่งเขียนบันทึกที่โต๊ะเล็กๆในโรงแรมเขาพยายามหาคำอธิบายว่าทำไมเหตุการณ์ง่ายๆที่เกิดขึ้นในร้านสะดวกซื้อถึงทำให้เขารู้สึกประทับใจไม่รู้ลืม เขาเขียนว่าประเทศไทยไม่ได้สอนให้ฉันเข้าใจแค่เรื่องอาหารหรือวัฒนธรรม แต่ยังสอนให้เห็นว่าความสะดวกสบายและความมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆสามารถทำให้คนแปลกหน้ารู้สึกเหมือนอยู่บ้านได้เมื่อการเดินทางใกล้สิ้นสุดเขารู้สึกเศร้าเล็กน้อยที่ต้องเก็บกระเป๋ากลับไปยังบ้านเกิด แต่ในใจก็เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจเขานั่งมองตั๋วเครื่องบินพร้อมพร้อมคิดว่าทันทีที่กลับไปเยอรมนี เขาจะต้องเล่าเรื่องนี้ให้กับนักเรียนของเขาฟังเขาอยากบอกพวกเขาว่าอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินวัฒนธรรมอื่นๆ จากสิ่งที่เราเห็นเพียงผิวเผินเพราะบางครั้งความจริงซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆที่ไม่คาดคิดวันที่เขาบินกลับถึงเยอรมนี อากาศหนาวเย็นกว่าที่ไทยอย่างมาก แต่ความทรงจำเกี่ยวกับรอยยิ้มของพนักงานร้านสะดวกซื้อและกลิ่นหมูปิ้งตอนเช้าก็ยังคงชัดเจนในหัว เขาเดินเข้าสู่มหาวิทยาลัยด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยเรื่องราวใหม่ๆ เมื่อถึงห้องเรียนเขามองไปยังนักศึกษาที่กำลังนั่งรออย่างตั้งใจ ศาสตราจารย์ยิ้มและเริ่มต้นบทเรียนแรกหลังกลับมาจากการเดินทางแต่แทนที่จะเปิดตำราหรือสไลด์ เขากลับเริ่มเล่าประสบการณ์ในประเทศไทยให้ทุกคนฟังนักศึกษาหลายคนหัวเราะเมื่อเขาเล่าว่าตกใจแค่ไหนตอนเห็นร้านสะดวกซื้อเปิดตีสามบางคนก็พยักหน้าอย่างสนใจเมื่อเขาพูดถึงวิถีชีวิตที่แตกต่างจากยุโรปเขาสรุปให้นักเรียนฟังว่า การเรียนรู้ไม่ได้มีอยู่เพียงในห้องสี่เหลี่ยมเท่านั้น แต่ซ่อนอยู่ในโลกกว้างที่เราอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน และบางครั้งบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ อย่างการเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อในยามดึกที่ต่างแดนเสียงปรบมือดังก้องขึ้นในห้องเรียน หลังจากศาสตราจารย์เล่าจบ นักศึกษาหลายคนมองเขาด้วยแววตาเปลี่ยนไปจากเดิม พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าอาจารย์ไม่ได้เป็นเพียงผู้ถ่ายทอดความรู้ทางวิชาการ แต่ยังเป็นผู้ถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตที่มีค่าจริงๆ ศาสตราจารย์ยิ้มบางๆ และรู้สึกอุ่นใจราวกับว่าประสบการณ์เล็กๆ ในประเทศไทยได้กลายเป็นบทเรียนใหญ่ที่ส่งต่อไปยังคนรุ่นใหม่ได้สำเร็จวันเวลาผ่านไปเรื่องเล่าของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้นักศึกษาหลายคนอยากออกเดินทางไปเรียนรู้โลกกว้าง มีนักศึกษาคนหนึ่งเดินเข้ามาหลังเลิกคลาสแล้วพูดว่าศาสตราจารย์ครับ ผมไม่เคยคิดเลยว่าร้านสะดวกซื้อธรรมดาจะสอนอะไรเราได้มากขนาดนี้ ผมอยากลองไปเห็นด้วยตาตัวเองบ้างคำพูดนั้นทำให้เขายิ้มกว้างและตอบว่าใช่แล้วโลกภายนอกเต็มไปด้วยบทเรียนที่รอให้เราไปค้นหาหลังจากนั้นเขาเริ่มบันทึกความทรงจำเหล่านี้ลงในหนังสือเล่มเล็กๆที่ตั้งใจจะเขียนเพื่อถ่ายทอดให้คนอื่นได้อ่านเนื้อหาของหนังสือไม่ได้เต็มไปด้วยทฤษฎีซับซ้อนแต่เป็นเรื่องราวเรียบง่ายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเช่นการได้ยินคำว่าขอบคุณค่ะจากพนักงานร้านหรือการนั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งริมทางยามเช้าทุกประสบการณ์ล้วนสอนให้เขารู้จักคุณค่าของความธรรมดาที่ไม่ธรรมดาค่ำคืนหนึ่งเขานั่งอยู่ที่บ้านในเยอรมนีหยิบถุงพลาสติกจากร้านสะดวกซื้อไทยที่เขาเก็บไว้ขึ้นมาดูแม้จะเป็นเพียงถุงพลาสติกธรรมดาแต่กลับเต็มไปด้วยความทรงจำเขาหลับตาและนึกถึงบรรยากาศยามตีสามที่กรุงเทพมหานครเสียงประตูร้านเปิดปิดกลิ่นกาแฟอุ่นต่อและรอยยิ้มจริงใจของผู้คนความรู้สึกนั้นยังคงชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเขารู้ดีว่าการเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนเขาไปตลอดกาลมันทำให้เขาเรียนรู้ว่าความเข้าใจในโลกไม่ได้เกิดจากตำราหรือทฤษฎีเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆด้วยความถ่อมตัวและความอยากรู้อยากเห็นศาสตราจารย์ยิ้มกับตัวเองและเขียนประโยคสุดท้ายลงในบันทึกว่าบางครั้งการเดินทางไปต่างแดนไม่ได้ทำให้เราเจอสิ่งยิ่งใหญ่เสมอไปแต่ทำให้เราเห็นว่าความธรรมดาที่แท้จริงนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดเขาปิดสมุดลงพร้อมพร้อมกับความรู้สึกอิ่มเอมในใจและในคืนนั้นเองเขาหลับไปพร้อมพร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่นโดยรู้ว่าบทเรียนจากร้านสะดวกซื้อที่ไทยตอนตีสามจะอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตหลายเดือนต่อมานักศึกษากลุ่มหนึ่งในมหาวิทยาลัยของศาสตราจารย์ได้รวมตัวกันเพื่อจัดโครงการศึกษาและเดินทางไปต่างประเทศพวกเขาเลือกประเทศไทยเป็นจุดหมายแรกเพราะอยากสัมผัสด้วยตัวเองกับสิ่งที่อาจารย์เคยเล่าไว้อย่างมีชีวิตชีวาศาสตราจารย์แม้จะไม่ได้เป็นผู้นำนักศึกษาไปแต่ก็ช่วยให้คำแนะนำเขียนแผนการเดินทางและเล่าประสบการณ์ให้ฟังจนทุกคนตื่นเต้นที่จะได้เจอด้วยตัวเองเมื่อเครื่องบินของนักศึกษาลงจอดที่กรุงเทพอกลุ่มนักเรียนเดินออกมาจากสนามบินด้วยความรู้สึกตื่นตาพวกเขาเห็นเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟถนนที่มีชีวิตชีวาและบรรยากาศที่แตกต่างจากยุโรปอย่างสิ้นเชิงคืนนั้นเองหลังจากเก็บของที่โรงแรมเสร็จนักศึกษาบางคนตัดสินใจออกมาเดินเล่นแม้จะเป็นเวลาตีสองกว่าแต่บนถนนยังคงมีชีวิตชีวาไม่นานพวกเขาก็เจอร้านสะดวกซื้อที่สว่างไสวอยู่มุมถนนเหมือนกับที่ศาสตราจารย์เคยเล่าไว้เป๊ะพวกเขามองหน้ากันแล้วหัวเราะเอยบาบาเพราะไม่อยากเชื่อว่าภาพที่เคยได้ยินจากปากอาจารย์จะเป็นจริงตรงหน้าเมื่อเดินเข้าไปในร้านกลิ่นกาแฟและอาหารอุ่นก็ลอยมาต้อนรับทันทีพนักงานยิ้มทักทายอย่างสุภาพราวกับว่าพวกเขาไม่ใช่นักท่องเที่ยวต่างชาติแต่เป็นลูกค้าประจำนักศึกษาหยิบข้าวปั้นเครื่องดื่มและขนมบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทุกคนรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกำลังค้นพบโลกใหม่หนึ่งในนักศึกษาพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มว่าตอนแรกผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมศาสตราจารย์ถึงตื่นเต้นกับร้านสะดวกซื้อแต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วมันไม่ได้เป็นแค่ร้านมันเป็นสัญลักษณ์ของวิถีชีวิตที่ไม่เคยหยุดเดินจริงๆ ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยขณะนั่งกินอาหารง่ายๆกันอยู่ตรงมุมเล็กๆของร้านพวกเขารู้สึกเหมือนได้สัมผัสสิ่งที่ศาสตราจารย์เคยพูดถึงด้วยหัวใจวันถัดมาพวกเขาถ่ายรูปแล้วส่งกลับไปหาอาจารย์พร้อมพร้อมข้อความสั้นๆว่าเราเข้าใจแล้วครับศาสตราจารย์เมื่อได้รับภาพถ่ายก็ยิ้มกว้างเขารู้สึกเหมือนได้เดินทางกลับไปยังประเทศไทยอีกครั้งแม้ตัวเองจะนั่งอยู่ที่ห้องทำงานในเยอรมนีก็ตามคืนนั้นศาสตราจารย์หยิบสมุดบันทึกเก่าออกมาเปิดอีกครั้งเขาเขียนบันทึกต่อท้ายว่าสิ่งที่เคยเป็นประสบการณ์ส่วนตัววันนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ลูกศิษย์ได้สัมผัสด้วยตัวเองโลกจึงไม่ได้ถูกเรียนรู้เพียงลำพังแต่ถูกแบ่งปันต่อไปเหมือนแสงไฟในร้านเล็กกบที่ไม่เคยดับลงหลายปีผ่านไปศาสตราจารย์กลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้มาเพียงลำพังเหมือนครั้งแรกแต่มีลูกศิษย์กลุ่มเล็กๆติดตามมาด้วยเพื่อทำวิจัยและแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเขาเดินออกจากสนามบินด้วยความรู้สึกที่คุ้นเคยกลิ่นอากาศอุ่นแบบเขตร้อนแสงไฟของเมืองและเสียงผู้คนพูดคุยกันอย่างคึกคักทุกอย่างทำให้เขานึกย้อนกลับไปถึงคืนแรกที่เคยก้าวเข้าไปในร้านสะดวกซื้อตอนตีสามคืนนั้นหลังจากเก็บของที่โรงแรมศาสตราจารย์ชวนลูกศิษย์ออกมาเดินเล่นเขาไม่ได้บอกพวกเขาว่าจะไปที่ไหนเพียงแต่เดินนำไปตามถนนที่ยังคงมีแสงไฟสว่างไสวอยู่ตลอดทางนักศึกษาหลายคนหัวเราะเพราะไม่คิดว่าเมืองจะยังคงมีชีวิตชีวาแม้ในยามดึกจนกระทั่งศาสตราจารย์หยุดยืนหน้าร้านสะดวกซื้อที่เปิดไฟส่องสว่างราวกับไม่เคยรู้จักคำว่ากลางคืนเขาหันไปยิ้มให้ลูกศิษย์แล้วพูดเพียงว่านี่แหละคือที่ที่เปลี่ยนชีวิตฉันลูกศิษย์ทุกคนมองหน้ากันด้วยความสงสัยแต่เมื่อก้าวเข้าไปข้างในทุกอย่างก็เริ่มชัดเจนกลิ่นกาแฟที่เพิ่งชงเสียงไมโครเวฟดังติ้งตองชั้นวางที่เต็มไปด้วยอาหารและของใช้หลากหลายพนักงานที่ยิ้มต้อนรับด้วยความเป็นมิตรทั้งหมดทำให้บรรยากาศธรรมดากลายเป็นสิ่งพิเศษทันทีพวกเขาหยิบของกินง่ายๆมานั่งรวมกันที่มุมเล็กๆของร้านนักศึกษาบางคนลองกินข้าวเหนียวหมูปิ้งบางคนลองกาแฟกระป๋องบางคนลองขนมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทุกคนหัวเราะพูดคุยและจดจำความรู้สึกแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นศาสตราจารย์นั่งเงียบต่อมองดูภาพตรงหน้าและรู้สึกเหมือนกำลังย้อนเวลากลับไปในวันแรกที่เขามาที่นี่เขาตระหนักว่าความประทับใจในครั้งนั้นไม่ได้จางหายไปตามกาลเวลาแต่มันได้งอกงามกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ส่งต่อมาถึงลูกศิษย์รุ่นใหม่ก่อนออกจากร้านเขาหันกลับไปมองแสงไฟที่ยังคงสว่างไสวอยู่เหมือนเดิมและยิ้มออกมาเขารู้แล้วว่าสิ่งที่ทำให้ร้านสะดวกซื้อในไทยพิเศษไม่ใช่แค่ความพร้อมพร้อมของสินค้าหรือการเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่คือพลังของชีวิตความอบอุ่นและความเป็นมิตรที่ทำให้คนแปลกหน้ารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ในคืนนั้นเองเมื่อเขาและลูกศิษย์เดินกลับโรงแรมทุกคนเงียบไปครู่หนึ่งราวกับกำลังซึมซับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนที่นักศึกษาคนหนึ่งจะพูดเบาๆว่าตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับว่าทำไมศาสตราจารย์ถึงไม่เคยลืมร้านตอนตีสามศาสตราจารย์หัวเราะเบาๆแล้วตอบว่าใช่แล้วเพราะบางครั้งสิ่งธรรมดาที่สุดนี้และที่สอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเขากลับขึ้นห้องเปิดสมุดบันทึกเก่าที่พกติดตัวมาตลอดและเขียนบันทึกเพิ่มว่าครั้งนี้ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวแต่ได้แบ่งปันแสงไฟยามดึกของร้านสะดวกซื้อไทยให้กับลูกศิษย์และฉันเชื่อว่าแสงไฟนี้จะส่องต่อไปในหัวใจของพวกเขาไม่ต่างจากฉัน จากนั้นเขาปิดสมุดลงและหลับไปด้วยรอยยิ้มเหมือนคืนแรกที่ได้เจอร้านสะดวกซื้อในยามตีสามหลายปีต่อมาเมื่อศาสตราจารย์เข้าสู่วัยชรา เขามักนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ในสวนหลังบ้านเปิดสมุดบันทึกเก่าๆที่เหลืองตามกาลเวลาและอ่านทบทวนเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาทีละหน้า เขาเคยเดินทางไปหลายประเทศ เคยสอนหนังสือ เคยเขียนงานวิจัย เคยยืนบรรยายบนเวทีใหญ่ๆ แต่ทุกครั้งที่ย้อนกลับไปคิดถึงช่วงเวลาที่มีความหมายที่สุด สิ่งที่ลอยขึ้นมาในใจกลับไม่ใช่เกียรติยศหรือผลงานวิชาการ แต่เป็นภาพของร้านสะดวกซื้อในกรุงเทพอตอนตีสามเขาจำได้แม่นถึงบรรยากาศคืนนั้น ถนนที่เงียบสงัดแสงไฟจากร้านที่สว่างเหมือนกลางวัน และความรู้สึกประหลาดใจเมื่อพบว่ามีโลกอีกแบบหนึ่งที่ต่างไปจากสิ่งที่เคยรู้จักภาพพนักงานที่ยกมือไหว้และพูดคำสั้นๆ อย่างขอบคุณค่ะยังคงอบอุ่นในใจแม้เวลาจะผ่านไปกี่สิบปีศาสตราจารย์เขียนประโยคลงไปในหน้าสุดท้ายของสมุดว่า ร้านเล็กๆที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในต่างแดนได้สอนฉันว่าความยิ่งใหญ่ของชีวิตไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราวิ่งไล่ตาม แต่ซ่อนอยู่ในช่วงเวลาธรรมดาที่เราเปิดใจรับ มันเขามองออกไปนอกหน้าต่างแสงแดดอ่อนๆของเยอรมนีในฤดูใบไม้ผลิส่องลงมาอย่างสงบ เขายิ้มบางๆ และรู้ว่าตัวเองได้เดินทางไกลพอแล้วทั้งทางกายและทางใจความทรงจำในเมืองไทยไม่ได้เป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งของชีวิต แต่กลายเป็นบทเรียนที่เปลี่ยนวิธีมองโลกไปตลอดกาลก่อนจะปิดสมุดลงเขาเขียนประโยคสุดท้ายว่า หากวันหนึ่งนักเรียนของฉันถามว่าชีวิตสอนอะไรฉันมากที่สุดคำตอบคงง่ายมาก ฉันจะเล่าให้ฟังถึงร้านสะดวกซื้อในไทยตอนตีสามเขาวางปากกาลง หลับตาและยิ้มอย่างสงบราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้หวนกลับมาบรรจบกันที่บทเรียนเล็กๆ ซึ่งยิ่งใหญ่ที่สุดในความทรงจำของเขาเวลาผ่านไปอีกหลายปีเรื่องเล่าของศาสตราจารย์กลายเป็นแรงบันดาลใจให้แพร่กระจายไปไกลกว่าห้องเรียน นักศึกษาที่เคยฟังเรื่องราวของเขาหลายคนเติบโตขึ้นไปเป็นครูเป็นนักวิจัยเป็นนักเดินทาง และเมื่อพวกเขาออกไปเจอโลกกว้าง พวกเขาก็หยิบยกเรื่องของร้านสะดวกซื้อไทยตอนตีสามมาเล่าต่อกับคนรุ่นใหม่ บางคนเล่าในห้องเรียน บางคนเล่าในงานเสวนา บางคนเขียนลงหนังสือหรือบันทึกออนไลน์เรื่องเล็กๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงประสบการณ์ส่วนตัวของชายคนหนึ่งค่อยๆกลายเป็นบทเรียนที่ไม่มีวันดับศาสตราจารย์ในวัยชราได้รับจดหมายจากศิษย์เก่าหลายคน บางคนเขียนมาว่าได้มีโอกาสเดินทางไปเมืองไทย และเข้าไปในร้านสะดวกซื้อกลางดึกจริงๆ และทันทีที่ได้ก้าวเข้าไปข้างใน พวกเขาก็รู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในเรื่องเล่าที่เคยฟังจากปากอาจารย์บางคนบอกว่ารอยยิ้มของพนักงานและแสงไฟในร้านทำให้พวกเขานึกถึงคำสอนว่า สิ่งธรรมดาอาจยิ่งใหญ่ที่สุดทุกครั้งที่ได้อ่านจดหมายเหล่านั้นศาสตราจารย์จะยิ้มทั้งน้ำตา เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการตื่นขึ้นมาตอนดึกและเดินไปซื้อกาแฟเพียงกระป๋องเดียวจะกลายเป็นต้นกำเนิดของแรงบันดาลใจที่ส่งต่อไปไกลขนาดนี้ เขารู้สึกเหมือนชีวิตได้มอบของขวัญล้ำค่าให้กับเขาและหน้าที่ของเขาคือการแบ่งปันมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในคืนหนึ่ง เขาเปิดสมุดบันทึกเก่าอีกครั้งพลิกไปหน้าที่เขียนไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนอ่านซ้ำประโยคที่ว่า บางครั้งสิ่งเล็กๆที่ไม่คาดคิดอาจสอนบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว เขาก็เขียนเพิ่มลงไปว่า และหากเรามีโอกาสแบ่งปันบทเรียนเล็กๆเหล่านั้นแสงของมันจะส่องต่อไปไกลกว่าที่เราคิดเขาวางปากกา ยกสายตามองท้องฟ้าพระจันทร์เต็มดวงส่องแสงนวลราวกับคืนแรกที่เขาเดินไปยังร้านสะดวกซื้อที่กรุงเทพอเขาหลับตายิ้มและรู้แน่ชัดว่าชีวิตของเขาได้เดินทางมาถึงจุดหมายแล้ว ไม่ใช่เพราะเขาค้นพบความยิ่งใหญ่ แต่เพราะเขาได้เรียนรู้ว่าความยิ่งใหญ่แท้จริงนั้นอยู่ในความธรรมดาที่เรามองเห็นด้วยหัวใจและในความเงียบสงัดของคืนนั้น เรื่องเล่าเล็กๆของร้านสะดวกซื้อไทยตอนตีสามก็ได้กลายเป็นตำนานในใจของเขาและในใจของผู้คนอีกมากมายตลอดไปคืนหนึ่งในปลายชีวิต ศาสตราจารย์นั่งอยู่ในห้องสมุดเล็กๆภายในบ้านเก่าแก่ของเขาที่เยอรมนีรอบตัวเต็มไปด้วยหนังสือที่สะสมมาตลอดชีวิต แต่แทนที่จะเปิดตำราวิชาการเขากลับเลือกหยิบสมุดบันทึกการเดินทางจากประเทศไทยออกมาอีกครั้ง ปกเก่าของมันเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนกระดาษด้านในเริ่มเหลืองแต่ทุกถ้อยคำยังคงชัดเจนราวกับเพิ่งเขียนเมื่อวานเขาอ่านซ้ำเรื่องราวคืนแรกที่เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อไทยตอนตีสามความประทับใจที่เกิดขึ้นในวินาทีนั้นยังคงกระเพื่อมอยู่ในหัวใจแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปี เขาย้อนนึกถึงรอยยิ้มของพนักงานความสดใสของแสงไฟและความรู้สึกอบอุ่นที่ทำให้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งรู้สึกเหมือนกลับมาบ้านสิ่งที่ทำให้เขาตื้นตันที่สุดคือเรื่องเล่าของเขาไม่เคยหยุดอยู่แค่ตัวเขาเองแต่มันเดินทางต่อไปผ่านนักเรียนผ่านลูกศิษย์ผ่านคนที่เคยฟังเขารู้สึกเหมือนบทเรียนเล็กๆที่เขาได้เจอในต่างแดนได้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่แตกหน่อไปทั่วโลกใครบางคนอาจนำไปเล่าให้ลูกฟังบางคนอาจเล่าให้เพื่อนร่วมงานบางคนอาจเพียงแค่เก็บไว้ในใจแต่ไม่ว่าอย่างไรแสงไฟจากร้านสะดวกซื้อเล็กๆนั้นก็ยังคงส่องต่อไปไม่ดับลงศาสตราจารย์เอนตัวพิงเก้าอี้หลับตาและหวนคิดถึงประโยคหนึ่งที่เขาเคยพูดกับนักเรียนอย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆเพราะมันอาจสอนสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขารู้สึกว่าประโยคนี้ไม่ใช่เพียงคำสอนอีกต่อไปแต่มันคือสัจธรรมที่พิสูจน์แล้วด้วยการเดินทางของเขาเองเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งเขามองเห็นภาพสะท้อนตัวเองในกระจกตรงข้ามชายชราผู้หนึ่งที่มีรอยยิ้มสงบและสายตาเปี่ยมด้วยความอิ่มเอมเขารู้ดีว่าความสำเร็จในชีวิตไม่ได้วัดจากตำแหน่งหรืองานวิจัยแต่จากการที่เรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่งสามารถจุดประกายและเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้จริงก่อนจะปิดสมุดบันทึกลงศาสตราจารย์เขียนบันทึกสุดท้ายว่าหากใครถามว่าฉันค้นพบความหมายของชีวิตได้อย่างไรฉันจะเล่าเพียงเรื่องหนึ่งเรื่องของร้านสะดวกซื้อไทยตอนตีสามที่สอนให้ฉันรู้ว่าความธรรมดาก็สามารถแปล่งประกายได้ตราบใดที่เรามีหัวใจที่เปิดกว้างเขาวางปากกาสูดลมหายใจลึกและยิ้มอย่างสงบคืนนี้เขารู้แล้วว่าเรื่องเล่าของเขาได้เดินทางครบวงจรและมันจะยังคงเดินทางต่อไปแม้เขาจะไม่อยู่แล้วก็ตามรุ่งเช้าวันต่อมาศาสตราจารย์ลุกขึ้นมาเปิดหน้าต่างแสงอาทิตย์อุนนสาดเข้ามาในห้องพอดีเขามองออกไปเห็นเด็กๆกลุ่มหนึ่งเดินไปโรงเรียนพร้อมๆเสียงหัวเราะสดใส ภาพนั้นทำให้เขาย้อนนึกถึงตอนที่เคยยืนสอนอยู่หน้าห้องเรียน เขาเคยเล่าเรื่องร้านสะดวกซื้อไทยตอนตีสามให้นักเรียนฟัง และตอนนี้เขาเห็นแววตาของเด็กๆที่เหมือนกับนักเรียนในอดีตทุกคนเต็มไปด้วยความหวังและการค้นหาเขานั่งลงที่โต๊ะทำงานและหยิบกระดาษแผ่นใหม่ขึ้นมา ตั้งใจเขียนจดหมายฉบับสุดท้ายส่งถึงมหาวิทยาลัยเก่าเขาเล่าว่าเรื่องเล็กๆจากการเดินทางในประเทศไทย ได้กลายเป็นบทเรียนชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าทฤษฎีทางวิชาการใดๆเขาอยากให้มหาวิทยาลัยนำเรื่องนี้ไปเล่าให้นักศึกษารุ่นต่อๆไปฟังเพื่อให้พวกเขาเข้าใจว่าโลกกว้างนั้น ไม่ใช่เพียงตำราที่หนาแน่น แต่คือการเรียนรู้จากสิ่งธรรมดาที่อยู่รอบตัวเมื่อเขาเขียนจบ เขาวางปากกาลงด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย แต่หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ เขารู้ว่าจดหมายฉบับนี้จะกลายเป็นสะพานเชื่อมให้เรื่องเล่าของเขายังคงดำเนินต่อไป แม้เวลาของเขาใกล้สิ้นสุดลงแล้วก็ตามตกเย็นเขาออกไปเดินเล่นช้าๆผ่านสวนสาธารณะใกล้บ้าน ลมเย็นพัดเอื่อยใบไม้ร่วงกราวใต้เท้าเขามองไปรอบๆเห็นผู้คนมากมาย บางคนกำลังเดินจูงมือกัน บางคนกำลังนั่งอ่านหนังสือใต้ต้นไม้เขารู้สึกถึงความสวยงามของชีวิตที่เรียบง่าย มันเหมือนกับตอนที่เขาเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อคืนนั้น ทุกสิ่งยังคงเป็นภาพเดียวกันความธรรมดาที่แฝงด้วยความหมายนอคืนนั้นเขากลับเข้าบ้านจุดตะเกียงเล็กๆบนโต๊ะแล้วหยิบสมุดบันทึกมาเปิดดูอีกครั้งเขาอ่านข้อความสุดท้ายที่เพิ่งเขียนเมื่อไม่กี่วันก่อน ความธรรมดาที่เปล่งประกาย และเมื่ออ่านจบเขาก็ปิดสมุดลงอย่างแผ่วเบาวางมันไว้บนชั้นสูงสุดราวกับเป็นสมบัติที่ล้ำค่าศาสตราจารย์นั่งนิ่งเงียบ ฟังเสียงนาฬิกาที่เดินอย่างช้าๆเขายกถ้วยชาขึ้นจิบและยิ้มบางๆด้วยความพอใจเขารู้ดีว่าการเดินทางของเขาได้ครบถ้วนแล้ว ไม่ว่าร่างกายจะเหลือเวลาอีกมากหรือน้อย แต่เรื่องราวของร้านสะดวกซื้อไทยตอนตีสามจะยังคงเดินทางไปข้างหน้า และยังคงส่องแสงในหัวใจผู้คนต่อไปในคืนนั้น หลังจากที่ศาสตราจารย์วางถ้วยชาลงเขาเดินช้าๆ ไปยังระเบียงไม้เล็กๆหน้าบ้านฟ้ายามค่ำในเยอรมนีเต็มไปด้วยดวงดาวสว่างระยิบระยับเขาเงยหน้ามองแล้วหวนคิดถึงท้องฟ้าเมืองไทยที่เขาเคยเห็นในคืนหนึ่งหลังจากออกจากร้านสะดวกซื้อแสงดาวบนฟ้าและแสงไฟจากร้านเล็กๆนั้นเหมือนเป็นสองสิ่งที่สะท้อนกันหนึ่งอยู่บนฟ้าหนึ่งอยู่บนดิน แต่ทั้งคู่ต่างก็ให้ความหวังแก่ผู้คนในความมืดเช่นเดียวกันเขาหยิบสมุดบันทึกมาเปิดอีกครั้ง และลองเขียนต่อโดยไม่ได้คิดล่วงหน้าเพียงปล่อยให้ความทรงจำไหลออกมาเป็นถ้อยคำเขาเขียนถึงเด็กไทยที่เขาเคยเห็นกำลังซื้อข้าวปั้นเล็กๆไปกินก่อนเข้าเรียนเขาเขียนถึงคนงานที่แวะมาซื้อกาแฟร้อนเพื่อเริ่มต้นวันใหม่ เขาเขียนถึงพนักงานที่ยังคงยิ้มต้อนรับแม้จะเป็นตีสามทุกภาพยังคงชัดเจนในความทรงจำและเขาก็รู้ว่าความทรงจำเหล่านี้ไม่ได้อยู่เพื่อเขาเพียงคนเดียว แต่เพื่อใครก็ตามที่อยากเห็นคุณค่าของชีวิตธรรมดาเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงโดยที่เขาไม่รู้ตัว เขามองดูบันทึกที่เต็มไปด้วยถ้อยคำใหม่ๆ และรู้สึกเหมือนเขากำลังสร้างมรดกชิ้นสุดท้ายที่ไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่เป็นเรื่องเล่าที่มีชีวิตเขารู้ว่าเมื่อเขาไม่อยู่แล้วสมุดเล่มนี้อาจจะตกไปอยู่ในมือของใครสักคน และหากเพียงหนึ่งประโยคสามารถทำให้คนนั้นมองชีวิตในแง่มุมใหม่ได้เรื่องเล่านี้ ก็จะถือว่าทำหน้าที่ของมันสำเร็จแล้วคืนนั้นศาสตราจารย์ปิดสมุดลงอย่างแผ่วเบาอีกครั้ง และเขียนบันทึกสั้นนอนปิดท้ายว่าชีวิตไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะเราได้ครอบครองอะไร แต่เพราะเราได้แบ่งปันสิ่งเล็กๆ ที่ส่องแสงให้ผู้อื่นแล้วเขาก็วางสมุดไว้ข้างหมอนก่อนจะหลับไปด้วยหัวใจที่สงบและแม้โลกจะยังคงหมุนต่อไป แต่แสงไฟเล็กๆในร้านสะดวกซื้อที่ไทยตอนตีสามก็ยังคงส่องแสงอยู่ในความทรงจำของผู้ชายคนหนึ่ง และกำลังส่องต่อไปในเรื่องเล่าที่ไม่มีวันจบสิ้นเมื่อเวลาผ่านไปหลายเดือนศาสตราจารย์ชาวเยอรมันกลับไปยังบ้านเกิดของเขา แต่หัวใจของเขาไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกเช้าที่เขาตื่นขึ้นมา เขามักจะคิดถึงภาพร้านสะดวกซื้อเล็กๆ ในประเทศไทยที่เปิดต้อนรับผู้คนอย่างอบอุ่นในยามดึกสงัดภาพนั้นไม่ได้เป็นเพียงความทรงจำ แต่ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่หล่อเลี้ยงจิตใจของเขาในทุกวันศาสตราจารย์เริ่มเขียนบันทึกต่อเนื่อง เขาเล่าเรื่องราวที่ได้พบเจอในร้านสะดวกซื้อที่ไทย เล่าเกี่ยวกับรอยยิ้มของพนักงาน เล่าเกี่ยวกับคนงานที่เข้ามาซื้อกาแฟก่อนเริ่มงาน เล่าเกี่ยวกับเด็กนักเรียนที่รีบแวะซื้ออาหารเช้าราคาถูก และเล่าเกี่ยวกับบรรยากาศที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนอยู่ในที่ที่อบอุ่น ปลอดภัยและเต็มไปด้วยความหวังเมื่อบันทึกของเขาเริ่มหนาขึ้นเขาก็คิดว่าเรื่องเล็กๆนี้ควรถูกแบ่งปันให้ผู้คนในวงกว้างได้รับรู้ เขาจึงรวบรวมถ้อยคำทั้งหมดและเรียบเรียงจนกลายเป็นต้นฉบับหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือที่เขาตั้งชื่ออย่างเรียบง่ายว่า แสงเล็กๆในความมืดเมื่อหนังสือถูกตีพิมพ์ออกมามันกลับกลายเป็นงานเขียนที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวาง นักเรียนนักวิชาการและแม้กระทั่งคนธรรมดาต่างพากันอ่าน และซึมซับเรื่องราวศาสตราจารย์ไม่ได้คาดหวังชื่อเสียงหรือรางวัลใดๆ แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับยิ่งใหญ่กว่านั้นคือข้อความมากมายที่ผู้คนส่งมาหาเขาทุกข้อความต่างเล่าว่า เรื่องราวในร้านสะดวกซื้อที่ไทยตอนตีสามได้เปลี่ยนมุมมองชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลบางคนบอกว่า พวกเขาเริ่มเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆรอบตัวบางคนบอกว่าพวกเขาเลิกมองข้ามผู้คนที่พบเจอในชีวิตประจำวัน และบางคนบอกว่าพวกเขาเริ่มหัดยิ้มและส่งความอบอุ่นให้กับคนแปลกหน้าเพียงเพราะพวกเขาเชื่อว่า เรื่องเล็กๆสามารถสร้างความหมายอันยิ่งใหญ่ได้ข่าวหนังสือของศาสตราจารย์แพร่กลับไปถึงประเทศไทย วันหนึ่งเขาได้รับจดหมายจากพนักงานร้านสะดวกซื้อที่เขาเคยพบในคืนนั้น พนักงานเขียนด้วยความปลาบปลื้มใจว่าไม่เคยคิดเลยว่าการทำงานธรรมดาของตนจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคน และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือมันได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลกศาสตราจารย์อ่านจดหมายฉบับนั้นด้วยน้ำตาที่เออคลอ เขาไม่ได้เพียงแค่เขียนหนังสือเขาได้สร้างสะพานเชื่อมระหว่างหัวใจของผู้คนที่อยู่ต่างวัฒนธรรม ต่างภาษาและต่างทวีปเขารู้ในทันทีว่าการเดินทางครั้งนั้นของเขาไม่ได้จบลงที่ประเทศไทย แต่มันเพิ่งเริ่มต้นในหัวใจของทุกคนที่ได้อ่านเรื่องนี้หลายปีต่อมาศาสตราจารย์เกษียณตัวเองจากการสอนอย่างถาวร แต่เขายังคงเดินสายไปเล่าเรื่องนี้ในมหาวิทยาลัยต่างๆ เขาไม่พูดถึงทฤษฎีใหญ่โตไม่พูดถึงงานวิจัยซับซ้อน แต่เล่าเพียงแค่เรื่องการเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อไทยตอนตีสามทุกครั้งที่เขาเล่า เขาจะเห็นแววตาของนักศึกษาเต็มไปด้วยประกาย ความเงียบงันในห้องเรียนกลายเป็นสัญญาณว่าผู้ฟังกำลังซึมซับความหมายอันเรียบง่ายนี้คืนหนึ่ง ศาสตราจารย์กลับไปเปิดสมุดบันทึกเล่มเก่าที่เขาเคยเขียนตั้งแต่วันแรกที่กลับจากเมืองไทย หน้าแรกยังคงมีประโยคสั้นนที่เขาเคยบันทึกไว้ว่าความธรรมดาที่เปล่งประกายเขาอ่านมันซ้ำอีกครั้ง และหัวใจก็ยังคงเต้นแรงเหมือนวันแรกที่เขาเขียนก่อนเขาจะปิดสมุดเขาได้เขียนเพิ่มไว้อีกหนึ่งประโยคว่า หากคุณพบเจอสิ่งที่ทำให้หัวใจคุณอบอุ่นแม้เพียงเล็กน้อยจงอย่ามองข้ามมัน เพราะมันอาจเป็นแสงเล็กๆ ที่สามารถส่องสว่างให้กับคนทั้งโลกได้ และนั่นก็คือบทสรุปของการเดินทางอันยิ่งใหญ่ที่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ศาสตราจารย์เข้าใจแล้วว่าชีวิตที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเต็มไปด้วยเกียรติยศหรือความสำเร็จใหญ่โต แต่ชีวิตที่แท้จริงคือการเห็นความหมายในสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามแสงไฟในร้านสะดวกซื้อไทยตอนตีสามยังคงส่องสว่างอยู่ในใจของศาสตราจารย์ชาวเยอรมันตราบจนวันสุดท้ายของชีวิต และยังคงส่องต่อไปในเรื่องเล่าที่ไม่มีวันจบสิ้นนาง